ย่ำขวานับหนึ่ง สองออกสามเก็บสี่เอาแค่สี่แรกก่อนนะครับย่ำขวาก่อนหนึ่งซ้ายสองออกสามเก็บสี่อีกทีครับหนึ่ง สองออกสามเก็บสี่โอเคไหมครับคราวนี้เอาเริ่มจากซ้ายก่อนบ้างห้าหกออกเจ็ดเก็บแปดอ่ะคราวนี้เอามารวมกันช้าๆขวาครับนับหนึ่งสองออกที่สามเก็บสี่ซ้ายห้าหกออกที่เจ็ดเก็บอีกรอบไปหนึ่งสองออกที่สามเก็บสี่ย่ำห้าย่ำหกออกที่เจ็ดเก็บแปดอีกรอบหนึ่งสองสามเก็บสี่เอ้าห้าหกเจ็ดอีกหนึ่งรอบเอ้าหนึ่งสองสามเก็บสี่ห้าหกออกเจ็ดเก็บแปดโอเคไหมครับใครยังไม่ได้ยกมือขึ้นโอ้ได้หมดเลยนะฮะเซตที่สองนะครับขึ้นหน้าหนึ่ง แยกสอง สาม สี่วิ่งรอบตัวเลยนะครับอีกทีหนึ่งหนึ่งสองหลังสามข้างสี่ชิดห้าอีกทีหนึ่งครับขึ้นหน้าก่อนหนึ่งสองสามข้างสี่ชิดห้าอันนี้ข้างซ้ายบ้างหก ชิดเจ็ดเลยแล้วก็แปดนะครับพอยแปดนะครับอ่ะอีกทีครับตั้งแต่แรกเลยช้าๆหนึ่ง สองสามข้างสี่ชิดที่ห้าแยกหกชิดที่เจ็ดพอยแปดอีกรอบครับ หนึ่งสองสามข้างสี่ชิดห้าข้างหกชิดเจ็ดพอยแปดอีกรอบครับหนึ่งสองสามสี่ชิดห้าแยกหกชิดเจ็ดพอยแปดได้ไหมครับอันนี้ได้ไหมฮะ ได้ไม่ได้ยกมือขึ้น โอเคไม่เอาไม่เป็นไรฮะอีกรอบหนึ่งแล้วกันช้าๆขึ้นหน้าหนึ่ง ข้างสอง หลังสามข้างสี่ชิดห้าแยกหกชิดเจ็ดถอยแปดถอยเพื่อเตรียมตัวใช้ขวาอีกรอบนะอ่ะช้าๆอีกรอบครับไปหนึ่งสองสามสี่ชิดห้าแยกหกชิดเจ็ดถอยแปดโอเคนะครับคราวนี้ตั้งแต่แปดแรกนะครับมาถึงแปดสองย่ำหนึ่งสองออกสามเก็บสี่ย่ำห้าย่ำหกออกเจ็ดเก็บแปดเซตสองขึ้นหนึ่ง สองสามสี่ห้าแยกหกอาชิตเจ็ดถอยแปดโอเคไหมครับอีกหนึ่งรอบครับย่ำหนึ่งสองออกที่สามเก็บสี่ย่ำห้าย่ำหกเจ็ดเซตที่สองขึ้นหนึ่งสองสามสี่ชิดห้าแยกหกอาชิตเจ็ดอีกหนึ่งรอบย่ำหนึ่งสองออกที่สามเก็บสี่ย่ำห้าย่ำหกอาเจ็ดเซตสองขึ้นหนึ่งสอง สามสี่ห้าแยกหกอาชิตเจ็ดแล้วหยุด